เลือกอะค่ะ เลือกที่นี่เลย ต้องประสบความสำเร็จแน่นอน สวัสดีค่ะ แพทนะคะ
อะไรที่ตัดสินใจทำให้ตัดสินใจมาเรียนกับครู
เห็นลูกศิษย์คุณครูมีเยอะ แล้วก็รีวิวของคุณครูเนี่ยค่ะ น่าเชื่อถือ แล้วเคยไปนวดหน้ากับลูกศิษย์ครูธัญ เราก็เลยมั่นใจค่ะว่าต้องมาเรียนที่นี่นั่นแหละ เลือกอะค่ะ เลือกที่นี่เลย ต้องประสบความสำเร็จแน่นอน
เรียนมานี้รู้สึกว่าเราทำได้ไหมคะ ยากง่ายยังไงบ้างคะ
ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็คุณครูเนี่ยให้คำแนะนำที่ดี แนะนำทริคในการนวด วิธีการต่างๆ แก้ไขปัญหารูปหน้าของลูกค้า โครงสร้างสรีระบนใบหน้าว่ามีปัญหายังไง ควรแก้ไขแบบไหน คุณครูก็จะจับมือสอน อธิบายให้เราเข้าใจ แก้ปัญหาได้ตรงจุด
เรียนจบไปแล้วตอนนี้สามารถจะรับลูกค้าได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ มีความมั่นใจว่าจะรับได้เลย เพราะว่าเคยเกริ่นกับเพื่อนๆ หรือคนรอบข้างไว้แล้วค่ะว่าเราอยากจะทำอะไร แรกเลยก็จะให้เขามาลองนวดกับเราก่อน ประทับใจก็เขาก็จะได้มาเป็นลูกค้าเรา แล้วก็เขาก็จะได้บอกต่อ
อะไรที่ทำให้พี่แพทรู้สึกว่ามั่นใจว่าจะทำได้
เชื่อตัวเอง คิดว่าเราต้องทำได้ ครูก็จะสอนให้เราสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วเมื่อเราเรียนแล้วเราได้ความรู้แล้วนะคะ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วย เพื่อจะให้มีผลลัพธ์ที่ดีกับลูกค้า ก็เลยมีความมั่นใจว่าเราแพทต้องทำได้ แล้วยังไงแพทก็ต้องมีลูกค้ามาหาแพทแน่นอน สนใจก็อยากให้ทุกคนมานวดนะคะ เพราะว่าเต็มที่ค่ะ
อยากฝากอะไรกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เรียนสนใจเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกคนถ้าสนใจเรียนมาที่นี่เลยนะคะ คุณครูทุกท่านใจดีมาก สอนเราให้เข้าใจ แล้วก็มีทริคให้เก็บรายละเอียด แล้วลูกค้าจะประทับใจและก็กลับมาทำที่เราแน่นอน